ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1862 เส้นทางของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต การจ้องมองของเซียงกงหมิงผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในขณะที่เขาพูดอย่างไม่เต็มใจนักว่า ข้าแพ้แล้ว เขาไม่มีทางเลือกโดยสายตามากมายที่จ้องมองเขาหากเซียงกงหมิงเป็นผู้แพ้ที่เจ็บปวดและโจมตีด้วยร่างกายของเขาเองไม่เพียงแต่เขาจะเสียหน้า แต่ยังสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของเขาอย่างมากอีกด้วย จะฝึกฝนรูปลักษณ์เซียนยิ่งใหญ่มาแล้ว4ประการ อย่าว่าแต่ข้าเลยแม้แต่แม่เฒ่ากูชานก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า ทันทีหลังจากนั้นเซียงกงหมิงพูดต่อ ถ้านี่คือการต่อสู้แห่งชีวิตและความตายช่องว่างระหว่างเราก็ยังกว้างมาก จางลั่วเฉินรู้ว่าเซียงกงหมิงรู้สึกขมขื่นกับการสูญเสียมากและยิ้ม สิ่งที่เจ้าพูดนั้นเป็นความจริงหากเป็นการต่อสู้เต็มกำลังความแตกต่างระหว่างข้ากับผู้อาวุโสเซียงกงหมิงก็จะไม่น้อยเลย เซียงกงหมิงกล่าวว่า ข้าต้องใช้ความแข็งแกร่งของข้าเพียง 50% เท่านั้นเพื่อเอาชนะเจ้า เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์เมื่อจางลั่วเฉินให้พื้นที่กับเขาก้าวถอยหลัง จางลั่วเฉินซ่อนรอยยิ้มของเขาและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ตามข้อตกลงของเราก่อนการประดวลการประลอง เจ้าได้พ่ายแพ้ให้แก่ข้า หลังจากนี้เมื่อราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตปรากฏตัว เจ้าจะต้องไปเป็นแนวหน้าและเข้าจัดการนะ มีใครบ้างล่ะอยากจะเป็นคนแรกที่เข้าท้าทายราชาตัวต่อโลหิต อย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือก เซียงกงหมิงทำได้เพียงกลืนความภาคภูมิใจที่รับบาดเจ็บของเขาและพูดอย่างเย็นชา ข้าจะทำตามสัญญาของข้า และเจ้าไม่จำเป็นต้องเตือนข้า เซียงกงหมิงเก็บรูปลักษณ์เซียนสวรรค์และปัตตภีของเขากลับไปและไปอยู่ข้างกายของรัชญาตี้สู่และพูดด้วยความโกรธว่า หลี่ลั่วหันเป็นคนเจ้าเล่ห์มากและไม่ใช่ตัวละครที่จัดการได้ง่ายฝ่าบาทต้องระวังนะ องค์รัชญาตี้สู่พยักหน้าและกล่าวว่า ซิบิเซียนท่านหาข้ออ้างออกไปจากลั่วซุยก่อนชั่วคราว มันค่อนข้างเป็นอันตรายต่อเจ้าหากราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตปรากฏตัวสำหรับเซียนกงหมิงที่จะกลายเป็น1ใน12กงหมิงของนิกายเสินเทียนโดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่ใช่คนโง่ที่จะหุนหันพลันแล่นและพูดว่า ตอนนี้ข้าทำได้เพียงหลีกเลี่ยงลมปะทะ ลูกผู้ชายควรจะสามารถยืนหยัดได้สูง หรือยอมจำนนตามต้องการและการมีชีวิตอยู่มีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใด ขณะที่องค์รัฐญาติตี้สู่กำลังคิดถึงข้อแก้ตัวที่เขาควรจะปล่อยให้เซียงกงหมิงออกจากดาวเกล้าลำนำ ในขณะนี้เมฆโลหิตก็พุ่งเข้ามาชั้นบรรยากาศและกระแทกพื้นอย่างแรง ตุ้ม ในทิศทางที่เมฆโลหิตตกลงมาพายุฝุ่นก็ถูกเตะขึ้นมา มันเป็นไอพลังของศิษย์น้องหยุน เซียงกงหมิงจ้องมองไปในระยะไกลด้วยสีหน้าประหลาดใจท่าทางขององค์รัชทายาทตี้ซูเปลี่ยนไปในขณะที่เขาพูด หยุนกงหมิงยังคงอยู่ข้างหลังที่ดวงดาววิญญาณสงครามทำไมเขาถึงมาที่ดวงดาวก็ลำนำและดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บ เราไปดูกันดีกว่า องค์รัชทายาทตี้ซูและเซียงกงหมิงกังวลอยู่ลึกๆและนำกลุ่มผู้ฝึกฝนจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูและบินไปทันที ขณะที่พวกเขารีบเร่งไปยังจุดที่เมฆโลหิตตกลงมา จางลั่วเฉินหลี่เมี่ยวหันและคนอื่นๆก็รีบเข้ามาเช่นกัน หยุนกงหมิงเป็นศิษย์น้องของเซียงกงหมิงแต่จริงๆแล้วพลังการต่อสู้ของเขาอยู่สูงกว่าเซียงกงหมิงเล็กน้อยเขาเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงในโลกระดับสูงเส้นทางราชวงศ์แม้แต่องค์รัชทายาทตี้ซูที่มีสถานะพิเศษของเขาก็ยังต้องระวังเขา แต่ในตอนนี้หยุนกงหมิงทรุดตัวลงที่ด้านล่างของหลุมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยเมตรและไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ บนร่างกายของเขามีรูเลือดมากมาย หลุมเลือดแห่งหนึ่งมีขนาดใหญ่พอกับปากชาม ทะลุผ่านช่องท้องของเขาและทำให้กระดูกสันหลังของเขาหักเลือดเซียนในร่างกายของเขาไหลออกมาอย่างต่อเนื่องกลายเป็นเมฆโลหิต ขณะที่จางลั่วเฉินเห็นหยุนกงหมิงเขาก็สามารถสรุปได้ว่าฝ่ายหลังได้รับบาดเจ็บจากราชาอชุรันตัวต่อโลหิต นั่นเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของเขาเหมือนกับคนโง่ทุกประการ นอกจากนี้ยังมีพลังปราณอสูรต่อสู้ที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขาด้วย เป็นเพราะพลังปราณแห่งอชุรันที่บาดแผลของเขาไม่สามารถปิดได้และเลือดเซียนของเขายังคงไหลออกไปด้านนอก องค์รัชทายาทตี้ซูหยิบยารักษาออกมาและป้อนให้หยุนกงหมิง อาการบาดเจ็บของหยุนกงหมิงดีขึ้นเล็กน้อยแต่ในไม่ช้ามันก็ทรุดลงอย่างต่อเนื่อง พลังปราณอาชุรันในร่างกายของเขาอาละวาดไปทั่วร่างกายของเขาและทำลายเนื้อเยื่อร่างกายหลอดเลือดและเส้นชีพจร ฝึก นางฟ้าเทียนฉู่ลงมาจากท้องฟ้าและปรากฏตัวที่ขอบหลุมเลือดนางฟาดเครื่องรางออกมาและแขวนไว้เหนือร่างของหยุนกงหมิง แสงสีขาวเปล่งประกายออกมาจากยัน พลังปราณอาชุรันในร่างกายของหยุนกงหมิงค่อยๆเล็ดลอดและพุ่งเข้ามาหายันเมื่อพลังปราณแห่งอาชุรันสลายไปจนหมดบาดแผลบนร่างกายของหยุนกงหมิงก็เริ่มสมานตัวอย่างช้าในขณะที่เขาฟื้นคืนสติได้ จางลั่วเฉินพูดกับตัวเองว่า อารยธรรมเทียนฉู่ได้ต่อสู้กับอชุรันมาเป็นเวลานานแล้วและดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้สร้างวิธีการมากมายในการจัดการกับพวกมัน รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าขององค์รัชทายาทตี้ซูขณะที่เขาพูด ขอบคุณนางฟ้าสำหรับความช่วยเหลือ ข้าจะตอบแทนความโปรดปรานนี้คืนอย่างแน่นอน เมื่อหยุนกงหมิงตื่นขึ้นมาเขาก็พูดอย่างเร่งรีบว่า ฝ่าบาท ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้ไปยังที่ ดาววิญญาณสงครามแล้ว ดาววิญญาณสงครามยังเป็นดาวเคราะห์ที่ลอยอยู่บนผิวของลั่วซุย และถูกครอบครองโดยราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้สู่ มียาเซียนและหินเซียน โลหะเซียน และทรัพยากรอันมีค่าอื่นๆอีกมากมายบนโลกนี้ และอาจถูกมองว่าเป็นฐานหลักของเจ้าชายตี้สู่ในโลกคุนหลุน หลี่เมี่ยวหันยิ้มและส่งข้อความกระแสจิตไปยังจางลั่วเฉิน องค์รัชทายาทตี้ซูคงจะโกรธมาก เขาต้องการคว้าโอกาสสูงสุดในดวงดาวเก้าลำนำ แต่ถ้ำของเขาเองกลับล้มลงแทน จางลั่วเฉินไม่สามารถหัวเราะได้เนื่องจากสีหน้าของเขาดูเคร่งขรึมและพูดว่า ที่จุดขั้วโลกของดาววิญญาณสงครามเป็นทะเลสาบที่สร้างจากโลหิตเทพ มีศพเทพอยู่ที่นั่น หากราชาตัวต่อโลหิต ยึดครองทั้งหมดนี้และใช้มันเพื่อเลี้ยงตัวต่อโลหิตของเขา ตัวต่อโลหิตเหล่านั้นจะมีพลังขนาดไหนกันนะ เจ้าพูดถูก หลี่เมี่ยวหันหายใจเข้าลึกๆ และตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ ผู้ฝึกฝนของดวงดาวเก้าลำนำเริ่มพูดคุยกันเสียงดัง บางคนสนับสนุนให้อยู่และปกป้องดวงดาวเก้าลำนำโดยปรับใช้ค่ายกลเพื่อจัดการกับการโจมตีของราชาตัวต่อโลหิต และตัวแทนหลักของฝ่ายนี้คือชือชิงสนจือ บางคนแย้งว่าพวกเขาควรรีบไปที่ดาววิญญาณสงคราม และยึดความคิดที่เริ่มที่จะโจมตีราชาตัวต่อโลหิต กลุ่มนี้เป็นตัวแทนโดยองค์รัชทายาทตี้ซูและองค์ชาย14 เนื่องจากในมุมมองของพวกเขา ทรัพยากรทั้งหมดของดวงดาวจิตวิญญาณสงคราม เป็นของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซู เมื่อถึงจุดนี้พวกเขาทั้งสองก็สบตากันจริงๆ นอกจากนี้ยังมีผู้ฝึกฝนบางคนที่บอกว่าหยุนกงหมิงถูกทุบตีจนแทบตาย และความกลัวก็เพิ่มขึ้นในใจ ขณะที่พวกเขาเตรียมที่จะหลบหนีจากลั่วซุย หลังจากทะเลาะกันอยู่นานก็ไม่มีประโยชน์ ในท้ายที่สุด ผู้ฝึกฝนทุกคนมองไปที่นางฟ้าเทียนชู โดยหวังว่านางจะช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้ มีข้อได้เปรียบในการอยู่ข้างหลังดวงดาวเก้าลำนำ เนื่องจากอารยธรรมเทียนชูได้ใช้วิธีการต่างๆมากมายไว้ทั่วทั้งดาว มันสามารถจัดการกับราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้ หากพวกเขารวมค่ายกลระดับ 8 ที่ชือชิงสินจือ และผู้อาวุโสหลู่ต้องนำไปใช้ อย่างน้อยพวกเขาก็ยังคงปลอดภัยได้ อย่างไรก็ตาม หากพวกเขาต้องไปที่ดวงดาววิญญาณสงคราม และโจมตีราชาอสุรันตัวต่อโลหิต จากนั้นค่ายกลที่ปรับใช้บนดาวเก้าลำนำก็คงไม่มีประโยชน์ ยิ่งไปกว่านั้น ความได้เปรียบจะอยู่ที่ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต และพวกเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ การตัดสินใจที่อาจหมายถึงชีวิตและความตายของพวกเขา นางฟ้าเทียนฉู่จะต้องระมัดระวังในการตัดสินใจของนาง เรามีผู้ฝึกฝนมากมายอยู่กับเรา แม้ว่าราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตจะมี3หัวและ6แขน เขาก็ยังคงตายอยู่ดี คนขายเนื้อกล่าว เห็นได้ชัดว่าคนขายเนื้อเป็นหนึ่งในเหยี่ยว นิ้วของจางลั่วเฉินลูบคางของเขา การที่เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปรอบๆ ดูเหมือนว่าจะมองหาบางสิ่งบางอย่าง นางฟ้าเทียนจู่สังเกตเห็นจางลั่วเฉินและถามว่า ลั่วหัน เจ้าคิดว่ายังไง ในความเป็นจริงนางฟ้าเทียนชูได้มาถึงสถานที่ที่จางลั่วเฉินและเซียงกงหมิงต่อสู้กันมานานแล้ว ดังนั้นนางจึงรู้ว่าตอนนี้จางลั่วเฉินอยู่ในฐานะของหลี่ลั่วหัน อย่างไรก็ตาม นางมั่นใจในความสามารถของจางลั่วเฉิน ดังนั้นนางจึงไม่หยุดยั้งเขาจากการประลองกับเซียงกงหมิง อาจารย์กำลังถามอะไรบางอย่างนะหลี่เมี่ยวหันกระซิบ จางลั่วเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้ม ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกตัดสินโดยฝ่าบาท เจ้าเป็นหนึ่งในปรมาจารย์แห่งอารยธรรมเทียนชู ข้าอยากฟังความคิดเห็นของเจ้า นางฟ้าเทียนชูกล่าว สายตาของผู้ฝึกฝนทุกคนจับจ้องมาที่จางลั่วเฉินขณะที่พวกเขาพูดกับตัวเอง ฐานะของหลี่เมี่ยวหันผู้นี้มีอิทธิพลอย่างมากในใจของนางฟ้าเทียนชู และนางอยากถามความคิดเห็นของเขาในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จางลั่วเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และน้ำเสียงของเขาก็มั่นคง ข้าสนับสนุนให้ไปโจมตีดวงดาววิญญาณสงคราม ทำไมล่ะ นางฟ้าเทียนชูถาม จางลั่วเฉินกล่าวว่า เพราะดาววิญญาณสงครามมีทะเลสาบโลหิตเทพและศพเทพ เป็นไปได้มากว่าสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยตัวต่อโลหิตทั้งหมดของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตให้พัฒนาไปสู่ขั้นราชาเซียนขั้นที่ 9 เมื่อถึงเวลานั้นไม่ว่าการป้องกันของดวงดาวเก้าลำนำจะแข็งแกร่งแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ การอยู่ในดวงดาวเก้าลำนำนั้นก็เหมือนกับการรอคอยการลงโทษของเรา ชือชิงเสินจือเยาะเย้ย เจ้าคิดว่ามันง่ายเหรอสำหรับตัวต่อโลหิตที่จะพัฒนาไปถึงขั้นราชาเซียนขั้นที่ 9นะ แม้ว่าเขาจะสามารถทำได้ แต่ก็ใช้เวลานานมากนะ จางลั่วเฉินกล่าวว่า เขาไม่จำเป็นต้องพาพวกมันไปยังขั้นของราชาเซียนขั้นที่ 9ด้วยซ้ำ เขาแค่ต้องพัฒนาพวกมันให้เป็นราชาเซียนขั้นที่ 4สำหรับราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต เพื่อที่จะสามารถผนึกลู่ซุยทั้งหมดได้ เมื่อถึงตอนนั้นเราไม่สามารถละทิ้งดวงดาวเก้าลำนำได้ และการก้าวออกไปก็หมายถึงความตาย ชือชิงเสินจือต้องการหักล้าง แต่เขาต้องยอมรับว่าสิ่งที่จางลั่วเฉินพูดนั้นเป็นความจริง ข้าว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะหลบหนีจากลั่วซุย ถ้าเรารอต่อไปแล้วก็เราจะไม่สามารถหลบหนีได้นะ มีผู้ฝึกฝนคนหนึ่งกล่าว องค์รัชยาตีสูตะคอกอย่างเย็นชา หนีเหรอ เรามีคนจำนวนมากรวมตัวกันที่นี่ และเจ้ากำลังพูดถึงการหลบหนี และมอบทรัพยากรการฝึกฝนทั้งหมดในลั่วซุยให้กับราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่กลัวที่จะเป็นตัวตลกของโลกต่างๆในศาลสวรรค์บ้างเหรอ เมื่อข่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะ องค์ชาย14ยืนออกมาและกล่าวว่า การต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ นางฟ้า เรื่องการปิดล้อมและโค่นราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต เราจะติดตามท่านไป จางลั่วเฉินกล่าวว่า ไม่ต้องรีบหรอก ข้าคิดว่าเราควรเชิญแม่เฒ่าคูซาน หากนางเต็มใจช่วยเหลือ แม้ว่าเราจะไม่สามารถฆ่าราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้ เราก็มีโอกาสที่ดีมากที่จะผลักเขากลับไป แม่เฒ่าคูซานไม่กลัวราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตเลย นางเพียงต้องการฝึกฝนเข้าสู่ขั้นมหาเซียนโดยเร็วที่สุด นางจะเอามือของนางมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง ก่อนเชิญแม่เฒ่าคูซานอาจฟังดูง่ายนะ แต่ถ้าเจ้าทำผิด เจ้าอาจตายได้ ว่ากันว่าไม่เท่าคูซานได้ฝึกฝนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เพียงแลกเปลี่ยนคำกับนางเพียงไม่กี่คำนางก็สามารถมองทะลุหัวใจของคนได้ตราบใดที่เป็นคนทรยศนางก็จะฆ่าเขาทันที เสียงกระซิบจึงดังขึ้น ผู้ฝึกฝนทุกคนในปัจจุบันหวังว่าไม่เท่าคูซานจะเข้าร่วมการต่อสู้แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าการเชิญไม่เท่าคูซานมีความเสี่ยงมาก หากพวกเขาบังเอิญทำให้นางโกรธจุดจบของพวกเขาคงแย่มากนอกจากนี้ ใครที่ไม่เคยทำผิดมาก่อนล่ะและหากไม่เท่าคูซานพบพวกเขาพวกเขาจะไม่เสียชีวิตเหรอ ใครกล้าชวนนางมา นางฟ้าเทียนฉูต้องการกำจัดราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตแต่ไม่หวังว่าจะเห็นอารยธรรมเทียนฉูประสบความสูญเสียอย่างหนัก ดังนั้นนางจึงพูดว่า ข้าจะไปเชิญแม่เฒ่าคูซานเอง หลี่เมี่ยวหันต้องการจะตามไปแต่ถูกจางลั่วเฉินหยุดไว้ ช่วยข้าจับดูเซียงกงหมิงอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ ทันทีหลังจากนั้นจางลั่วเฉินก็ตามนางฟ้าเทียนฉูและพูดว่าข้าจะไปกับท่าน จากนั้นทั้งสองคนก็เดินเคียงข้างกันขณะที่หายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน คนโง่ยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาขณะที่เขาพูดกับคนขายเนื้อ ข้าพูดถูกใช่ไหมล่ะเขาเป็นคนดีจริงๆ เจ้าเห็นไหมว่านอกจากเขาแล้วมีใครอีกบ้างที่กล้าเสี่ยงกับฟาบาท ข้าก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ใช่ข้ามักจะรู้สึกเสมอว่าฟาบาทยังคงขาดแคลนคนเช่นนี้อยู่เคียงข้างนาง คนขายเนื้อจ้องมองกลับมาที่เขา แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน